แลง
มาเบิ่งงัว
มาเบิ่งงัวครับมื้อนี้
งัวออกลูก งัวออกลูกใหม่
ลูกบราห์มันแดงครับ
บราห์มันพริกแดง
ผสมพริกแดงผสมพริกแดง
แม่เป็นบราห์มัน ลูกพริกแดง พ่อมันเป็นพริกแดงพุ่นน่ะนอนเพิ่งออกได้สอง
เนี่ยยาหมูคือหญ้าแฝดหมู่นั่นก็
ผู้ใดไถหยังส่วนๆอยู่
คน จัก
ปลาโฮมติ
เอาหุ่มสุพรรณ
ฮะ
ได้ตัวแม่แล้วตัวถึกเนี่ย
ก็เถอะ
ตัวถึกค่ะ <laughs> ได้ตัวถึก
ว่าลุงซ้ายมั้งหลอกให้ ได้ลูกเถอะ
ได้ตัวถึก แดงอยู่ พริกแดง
งาม
ตัวนี้มันสิสีเข้มกว่าแม่
พ่อมันพริกแดงผสมพริกแดงค่ะ
สีแดงมันสี
แม่มันบราห์มันแดง
มันสีคือตัวนั้น
นี่ไรส้นบ่ บ่ส้นนะ
มันบ่หายซ้ำอีกวงอีกวง
พุ่นน่ะผู้เลี้ยง <laughs>
10 มื้อเข้าใกล้บ่ได้
พุ่นน่ะแม่มันเขาบีกับมันแล้ว
งามอยู่เด้ล่ะพุ่นน่ะ
ป้าอามจะมาเมืองงัวน้อยเจ้าออกลูกแล้ว
โอ้งามอยู่พุ่นพุ่น
ขามันอ่อน <laughs> มันหวงมันหวงลูก
เดี๋ยวผมจะเอาขันไปตรงเห็นนมให้เด้ใส่หน่อยหนึ่งมันสิยันข่อย ปัญหาเหตุที่นี้ไปต้องปลูกเขาจะตัว ต้องจับมาแล้วเตียงมันลอยต่ำ
ถ้าเจ้าผสมแบ่งกัดเจ้าอีได้ซ้ำหมูเลยบัด เพราะว่าส่ง มันมาดีน่ะ
ประมาณธันวามันก็สิขึ้นอีกเนี่ยมันขึ้นไว
ปีใหม่น่ะขึ้นนะ
ขึ้นดีอยู่
แม่มันหาย
อีบี้ก็ขึ้นดี
ไปบ่ได้
หวยเคยให้ซ้ำอีกวงแต่งัวเลี้ยงมาอีกวงให้กับหมู่
ตี แต่กี้ป้าอำว่ามันให้ลูกดีเด้เดี๋ยวนี้มันคือห่างเนาะ
มันจะลูกห่างตะเกา ลูกห่างตะเกาแต่ลูกมันออกตัวน้อยๆแต่มันใหญ่เร็ว
โอ้มันใหญ่ไว
มันเหลี่ยมนี่มันบ่มันป่วยดูซื่อๆตัวนี้มันเลยบ่ใคร
โอ้ ถ้าราคาดีปานนี้จะเอาออกแล้วเนาะ <laughs>
ขึ้นอยู่ดอก
นั้นเลี้ยงง่ายเดี๋ยวมันบ่คือ ตัวอื่น
ลูกน้อยงัวน้อยงัวน้อย
ลูกออกมามันออกตัวใหญ่แต่ใหญ่ขึ้นมาซะแท้เป็น บ่เหลี่ยม
เนาะ
ราคาดีดอก
แม่เป็นบราห์มัน นี่ลูกผสมพริกแดง ได้โตเถิกค่ะ อันนี้งัว
นั่นพอดีลกหญ้าไว้ฝนตกใส่เลยดำมันแล้ว <laughs> พันยังหน่อยอยู่ สิตาย
งัวน้องปอยตัวเนี่ย น้องปอย ได้ลูกถึก
มันสิออกแล้ว
โอ้ย ทีแรกซ้อมมันข้าวเดียวกับสิขี่ข้าวเดียวสิเหี่ยวข้าว หน่วยปีจังไว้สิลอยกูนอนตรงเปล่าเลย
<laughs>
ว่าจะมาหอมเงี้ยผูกไปหอบเปี้ยงข้าวเดียวนอนลงหัวเบ่งขาจิดีออกมา
เจ้าขึ้นไปกินข้าว
บ่อันตอนนั้นก็จะไปหอบเปี้ยงก็ไปผูกข้างนอกแล้วไปหอบเปี้ยง
ที่ออกเท่านั้นล่ะน้องมันน่ะ
มันได้ออกหน่อยแท้
บ่แม่นมันตรงนี้เคยสาคน
แม่นมันต้องมีปุ่มมีน่องอิหยังที่บ่เป็นพวง
มันคือสิออกไว้เหนียว
สองสามทุ่ม
บ่มันสิออกไว้เหรอข้อยคิดว่ามันตรงเดียวมันแตก ตอนข้อยขึ้นไปกินข้าวพอดี
ลุกไหมอีหล่าลุก
ธรรมดามันเป็น4 ชั่วโมง
บักหล่า
เออเดี๋ยวมันก็ออกนั่น
ลุกแม่
แต่แนมเอา
ไปตามธรรมดาหน่อย เสียตอนมันลุกขึ้นไม่ตอนลุกออกแล้วลุกขึ้นมาแม่นก็บ่ย่อยเด้ มันนี่จังคือมันเจ็บท้องอีกคือจังเบ่งนอนเบ่งเป็นผงเหี่ยวออกมาตามธรรมดาเป็นผงเหี่ยวมากับหัวก่อนนี่ประเทศขาจีดีออกมาก่อน
แสดงว่ามันออกง่ายเด้เพราะว่าเจ้าไล่ฮอดบ้านแป๊บเดียวมันก็ออกเนาะ
อย่าบอกเด้อว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ที่แรกก็ เห็นอาการมันอยู่ทรง
เออ
ห่วยไรเมียหรอกมันออกลูกที่ทงถึงยากเลย ออกในแรงนี่แท้แล้ว เพราะว่ามันกับข้าวเดียวมันก็ยกหางมันก็คือจัง
ใหญ่เหรอเว้ย
มันหนหวยข้าว
เป็นตา
มัน10 เดือนน่ะตัวเนี่ย
เดียว
เป็นตางามอยู่ดอก
พุ่นน่ะ พ่อใหญ่เตี้ยมันหวงเจ้า
เจ้าก็แล่นอยู่
เถิกกะสร้างแต่ห่างมันดีอยู่นี่
เออ
ก็เถอะมันใหญ่แล้วอ่ะ
เห็นบ่ไอ้นั่น
เรื่องหานั่นก็จะปลูกเก่าไปจ่อเลย น้อง เอาใส่ขัน
แล้วมันสิเป็น
ข้อยยังถามว่ามันดื้อบ่ถ้าบ่ดื้อก็เลี้ยงไปก่อน
เอ๊ะมันไกลเหรอ
ให้มันมีค่าค่อยขายออก
คือ ขายได้ตัวไหน
ถ้ามันดื้อค่อย
ไปหามัน
โอ้ยมันบ่ดื้อก็ต้องบ่แม่เทิงส่วนมากว่าเถิกหน่อยมันน้ำบางน้ำแม่เทิงมันบ่ได้นั่นมันบ่มีแม่เทิงมันบ่ไป
เออ
ถ้าเจ้าอยากได้ไปขุนถ้าเจ้า
เลี้ยงไว้ก่อนค่ะมันมีค่า
เลี้ยงพอ
พุ่น
งัวตึกมันสำคัญตั้งแต่ติดแม่เทิง
มันหนอกมัน หนอกมันใหญ่
พริกแดง แดงคือพ่ออยู่ดอก
ลูกมันงามอยู่นี่
โตน้อย
อี
ลุกบ่ทันได้
ไว้ไปแจ้กันหาดุดกินหญ้าบ่สนใจกับไผ
แม่บ่มั่น
ปลูกสองโตไปฮอดหน้าปลูกตัวนี้กับอีกวงหมู่นั้นปล่อย อีกวงมัน2 ปีอ้วนมันเป็น
นั้นได้
ลูกห้างต้องลูก ออกลูกตัวใดมันไข่
เจ้า อันนั้นพันมันเอามันได้แนว
ตัวนี้ก็มัน ตัวนี้มัน
อันได้แนวตัวนี้กับตัวนี้
เท่าใดประมาณ 4เดือนนะเนาะ3เดือนกว่า
เนี่ย ได้แนวตัวนี้
เบิ่นนี่ลูกมัน
เลี้ยงง่าย ตัวนี้ลูกงามนี่ลูกมัน แม่สาวผู้ขายไปตั้งแต่20,000เพราะนมมันจางสิมันตัวเสือสุดยอด อันมันจอมก็หากันจังเป็นตัวแม่
เอาในคอกของว่าที่สนใจ เขาบีเนี่ยค่อยปลูกสองตัวปลูกอีกวงกับตัวนี้
อีเขาบีมันบ่ดื้อติมันบ่ง่าย
มันบ่ไปสนเขาเดี๋ยวมีแต่เขาสิสนมัน
ติ <chuckles>
เลยปลูกตัวนี้กับอีกวงปลูกกินห้างพุ่น
อันนี้กับอีกวงสงสัยเก่งคือกันเนาะ เนี่ยอีบามันนะ
หมู่นี่ปล่อยไว้นี่ก็มันกินห้างที
ขา
งัวน้อง
ห้าง
ยาว
ปอย
ใหม่มันอยู่คนดินทางนั้นเขาขวาง
ขายาวอยู่เด้ตัวนี้เป็นแต่สูงอยู่เด้
งัวน้องปอยได้2 ตัวแล้ว สูงที่พอมันสูงพริกแดง
ออกตัวน้อย
พริกแดงมันสูงใหญ่แม่นบ่ลุง
ออกตัวน้อยแล้วมันจังใหญ่ออกมาแล้วมันจังใหญ่ไว้มึงออกตัวใหญ่ ตัวใดก็บ่ขายซื่น
อืม
ออกมาทอมาคราวเดียวนี่เหลี่ยมมองๆขึ้น
โอ้มันมาใหญ่คือคนเนาะ คนน่ะออกมา 2-3 โล
อันหมูออกตัวใหญ่ขายยาว
<laughs>
คราวเดียวก็เป็น คนหยองๆเป็นบ่งามบ่เหลี่ยม
แม่มันนี่
จังลูกตัวอันขายไปสมก็ เกิดออกมากับตัวใหญ่เด้ มันถึง คล้ายๆว่าออกมาแล้วมันก็บ่เหลี่ยมคือจังลูกนี่
มันบ่สมบูรณ์
มันอยู่ใน
มันเป็นจังไดน้ำนมแม่มันเป็นจังไดบ่รู้
มันอยู่ในช่วงมันเป็นโรคซื่อ
เออช่วงนั้นมันเป็นโรค
มันเป็นโรค
ช่วงที่ว่ามันตายน่ะแม่นบ่ โรคกำลังเป็น
โรคกำลังมา
โรคตุ่มน่ะ
เนี่ยตอนข้อยขายบางขายไปใส่นี่ ธ.ก.ส.บาง
ช่วงนั้นบ่เป็นโรคช่วงเจ้าขายน่ะ
อันมัน
กำลังมีค่า
โรคอันนั้นเซาแล้ว
กำลังมีค่า เจ้าโชคดีเจ้าได้ขายถ้าขายได้นี่ได้พอหมื่น20,000บ่ <laughs>
เพิ่นให้ 60,000 เพิ่นเลยว่า วันนี้เพิ่นไปขุนมันพี่ตัวมันพี่กว่ามันลูกไปแต่เฮียน
เออ
เรื่อง7-8เที่ยวบ่ติด
อืม
โอ้ยมันเอาอันนั้นให้มันกินมันเอาแนวหมักแนวหยังมัน
วันนี้มันพี่ครับมันก็เซิงบ่ติดตัวแต่อยู่น้ำไฟเซิงทีเดียวก็ติด
ขายไปบัดนี้
บ่
พู้น
ว่าเขาสิให้20,000กว่าเนาะ